โรงเรียนวัดกุมโคก ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งคี อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี บริหารงานโดย นายธีรพัฒน์ มณีจักร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกุมโคก วัดกุมโคก ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งคี อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด สิบสี่ ไร่ ในอดีต ผู้ริเริ่มก่อสร้างวัดคือ กำนันไวยใจดี ซึ่งมีบ้านอยู่ที่บ้านแม่รา ตำบลแม่รา อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี กำนันไวยใจดีได้ตามปู่เนียมมาทำมาหากิน ณ บ้านกุมโคก ตำบลทุ่งคี อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อกำนันไวยใจดี อายุได้ครบ ยี่สิบสอง ปี ได้บวชทดแทนคุณบิดามารดา ที่วัดแหลมคาง ตำบลแม่รา อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี เป็นจำนวนหนึ่งพรรษา และได้สึกออกมามีครอบครัว แต่งงานกับแม่ทองอยู่โกสุมา อยู่ที่บ้านกุมโคก มีบุตรธิดาสองคน คือ นายสวัสดิ์ใจดี และนางทองหยิบใจดี ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม กำนันไวยใจดีได้ปรึกษาหารือกับปู่เนียมผู้เป็นบิดา อยากให้มีวัดในหมู่บ้าน ซึ่งก็มีความเห็นตรงกันกับปู่เนียมที่จะสร้างวัดขึ้นมา จึงได้มอบที่ดินให้สร้างวัดจำนวนประมาณ ยี่สิบ ไร่ เพื่อสร้างวัดใหม่ ชื่อว่าวัดใหม่สัทธาราษฎร์ ซึ่งต่อมาเรียกว่าวัดกุมโคก เป็นวัดแรกในท้องถิ่น และได้ชักชวนเพื่อนพ้องและชาวบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงมาร่วมกันสร้างวัดจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ได้มีการดูแลปฏิสังขรณ์ตามกำลังศรัทธามาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันนี้วัดกุมโคกมีอายุ เก้าสิบสาม ปี นับตั้งแต่ทำการสร้างวัดนี้ขึ้นมา โรงเรียนวัดกุมโคกได้มีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง โดยยึดหลักเรียนแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ นักเรียนและครูได้ไปศึกษาณวัดกุมโคก โดยศึกษาประวัติความเป็นมาของวัดกุมโคก ทั้งหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปคู่วัดกุมโคก ที่สร้างขึ้นเพื่อปฏิสันถานคู่กับวัดกุมโคก ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดนี้ขึ้นมา รวมถึงอุโบสถที่มีภาพประติมากรรมอันสวยงาม ที่เล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนามากมาย เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดกุมโคก นักเรียนได้นำความรู้ที่ได้จากการไปแหล่งเรียนรู้จริงนำมาทำการอภิปรายร่วมกัน เพื่อหาข้อสรุปสิ่งที่ได้จากแหล่งเรียนรู้ และนักเรียนจะนำความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้ภายนอกได้รับรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นวัดกุมโคกของเราต่อไป